นี่หรือว่าสังคมปัจจุบันคุณโยม สังคมในยุคนี้ ผู้หญิงเนี่ยถ่ายหน้าอก ผู้ชายถ่ายรถโชว์ลงเฟซบุ๊ก ใครจะไปรู้ว่าอกนั้นจริงหรือว่าอกปลอม รถคันนั้นเป็นของเขาหรือว่าของใคร คนที่ยังไม่ได้แต่งงานอยู่กินกันเหมือนคนแต่งงาน ส่วนคนที่แต่งงานแล้วกลับแยกกันอยู่เหมือนยังไม่ได้แต่งงาน สัตว์เริ่มสวมใส่เสื้อผ้าเหมือนกับคน คนเริ่มอวดเนื้อหนังเหมือนกับสัตว์ เด็กทำตัวแก่แดดเหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทำตัวแอ๊บแบ๊วเหมือนกับเด็ก ผู้หญิงทำตัวห้าวเป็นเหมือนผู้ชาย ผู้ชายทำตัวมุ้งมิ้งเหมือนผู้หญิง คนจนทำรวยเป็นเศรษฐี คนรวยทำจนเหมือนยาจก เฒ่าแก่แต่งตัวเหมือนลูกจ้าง ลูกจ้างแต่งตัวเหมือนเฒ่าแก่ พ่อแม่เรียกลูกว่าพี่ ลูกเรียกแทนตัวเองว่าน้อง คนโสดทำตัวเหมือนแม่บ้าน แม่บ้านทำตัวเหมือนคนโสด คนผอมถ่ายรูปโพสต์ว่าช่วงนี้อ้วน คนอ้วนถ่ายรูปโพสต์ว่าช่วงนี้ไดเอท คนมีรอยสักมักถอดเสื้อแล้วก็บอกว่าร้อน คนใช้ Apple บอกไม่มีกระเป๋าถือ คนซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ ชอบปัดแขนปัดขา สักวันหนึ่ง โยมจะเข้าใจ ว่าใส่นาฬิกาเรือนละสามร้อย หรือว่าสามหมื่น หนึ่งวันก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน จะดื่มเหล้าแก้วละสามสิบ หรือแก้วละสามพัน มันก็อ้วกออกมาเหมือนกันอยู่ดี อยู่บ้านกว้างสามสิบตารางเมตร หรือว่าสามร้อยตารางวา ความโดดเดี่ยวไม่ต่างกันหรอกคุณโยม สูบบุหรี่มวนละสิบบาท หรือมวนละเป็นร้อย ก็เป็นมะเร็งปอดเหมือนกัน นั่งชั้นธุรกิจหรือชั้นประหยัด เครื่องบินตกก็ตายเหมือนกันทั้งหมดละโยม สักวันหนึ่ง โยมก็จะเข้าใจ ความสุขในจิตใจไม่ใช่หาทางได้จากวัตถุภายนอก เพราะฉะนั้น จงรู้พอใจพอมีพออยู่ พอเพียงจึงจะมีความสุข ใช้ชีวิตอยู่กับใครนั้นสำคัญมากคุณโยม ใครอยู่กับเราตลอดไปนั้นหาได้ยากยิ่งกว่า คนในโลกใบนี้มีตั้งเจ็ดพันกว่าล้านคน ที่ได้รู้จักกันกับเรา
มีสักกี่คนกันนะโยมเนาะ
แล้วคนที่รู้จักเรา ถนอมรักษากันให้มากๆนะคุณโยมนะ อยู่กับความจริง เข้าใจชีวิตให้มากๆและจะมีความสุข เจริญพร